สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับดิฉันปวีณามัยบ่ายคล้อยพร้อมกับรายการง่ายๆ ขายบนเน็ตค่ะ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ จุดประสงค์นั้นเพื่อต้องการให้เป็นช่องทางสำหรับท่านผู้ชม ที่ต้องการจะทำการค้าบนอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่ารายการของเรามีรูปแบบที่ให้ความรู้แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ๆ โดยไม่ยากเลยนะคะสำหรับเรื่องของการทำการค้าบนอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้ว เรื่องของภาษาอังกฤษก็มีความจำเป็นอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ รวมถึงเรื่องของความรู้ด้านการตลาดค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วิทยากรของเรานั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการทำการตลาดออนไลน์ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ e-commerce หลายเว็บไซต์แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์สิทธิเดชลีมัคคเดชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ถามถึงประสบการณ์ด้าน e-commerce ของอาจารย์ค่ะ ว่าอาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านไหนบ้างคะ
ครับ คือย้อนกลับไปช่วงแรก ๆ ของ .com ที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเวโรคอลประเทศไทยจำกัด
ค่ะ
บริษัทนี้เป็นบริษัทผู้ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตเครือข่ายทั้งหมด แล้วก็การวางระบบรวมถึงการทำอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ช่วงนั้นก็เราก็เห็นช่วงของวัฏจักร .com การเกิดขึ้นมา แล้วก็ถึงยุค .com ล่มสลายไปตอนที่
อืม
NASDAQ ของอเมริกานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการที่เขาเรียกว่า .com return ก็กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษหลายสถาบันด้วย
ใช่ครับก็ก็เอาใช้ประสบการณ์หลังจากที่เพราะช่วงที่ตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าห้า จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทเวโรคอลตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้ประกอบการจำนวนผมว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน กว่ารายนะครับที่มาทำเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซเราก็เห็นการทั้งการเจริญเติบโตการล่มสลายของเขา
ค่ะ
แล้วเราก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับพวกนักศึกษาหรือผู้ประกอบการได้เรียนรู้ได้ระมัดระวังนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่จะได้ให้ความรู้เรื่องนี้กับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการง่ายๆ ขายบนเน็ตอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับเว็บไซต์ e-commerce ที่ต้องการจะมาเจาะลึกเป็นกรณีตัวอย่างในวันนี้ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่าชื่อน่าสนใจแล้วนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
banana click dot com ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ชื่อเว็บไซต์นี้มีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์
ครับ ชื่อเว็บไซต์นี้เนี่ยจริงๆแล้ว Banana เนี่ยก็คือกล้วยนะครับกล้วยกล้วยก็คือถ้ามองในเชิงนามธรรมก็คือกล้วยที่เรารับประทาน
ค่ะ
แต่ถ้าในเชิงที่เป็นลักษณะที่เราทำอะไรง่ายๆนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องการอย่างเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องกล้วยกล้วยอะไรทำนองอย่างนั้นฮะมันเป็น
ค่ะ อืม หรือว่าเรื่องกล้วยๆค่ะ
สำนวนที่ค่อนข้างดีก็เลยหยิบยกมาใช้นะครับ
ค่ะ
ส่วนคลิกเนี่ยมันน่าจะสื่อถึงเรื่องของระบบออนไลน์สื่อถึงความนำสมัยนะครับเราก็เลยเอาสองคำนี้มาจับชื่อทำเป็นเว็บไซต์ให้คนจำง่ายแล้วก็สะกดผิดยากนะครับ
อืม อืมค่ะ
และที่สำคัญก็คือตัวสินค้าโครงการนำร่องซึ่งเป็นสินค้าแรกที่เรานำมาเป็นต้นแบบนะครับทำอีคอมเมิร์ซก็คือเป็นกล้วยตากจากจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
พูดถึงกล้วยตากเนี่ยเรานึกถึงว่ามันน่าจะเป็นสินค้าอย่างสินค้าพื้นบ้านสินค้าท้องถิ่นหรือว่าสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์พอมันมาขึ้นเป็นอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในโลกออนไลน์แบบนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปมีการเตรียมการนานไหมคะอาจารย์
ก็นานพอสมควรครับเพราะว่าอย่างตอนที่เราเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ดูผู้ประกอบการรายนี้คือแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการที่เข้าฟังการอบรมของผมเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาก็ทำกล้วยตากนะครับเขาก็จะมีส่วนใหญ่สินค้า
ค่ะ ค่ะ อืม
โอท็อป เนี่ยก็จะมีปัญหามาตลอดในเรื่องของการควบคุมคุณภาพมาตรฐานการผลิตหรือว่าปริมาณการสั่งซื้อที่มากจนผลิตไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนผมพอสองปีให้หลังเนี่ยผมก็มีโอกาสสอนที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นโอกาสที่ประจวบเหมาะตรงที่ว่ากล้วยตากเนี่ยเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ อืม
ตอนนั้นตอนเวลาที่ผมสอนนักศึกษาเนี่ยนะครับเราก็เลยมีความคิดหรือว่ามีโจทย์ขึ้นมาสองโจทย์ว่าโจทย์ที่หนึ่งก็คือว่าเราจะทำอย่างไรที่เป็นสินค้าพื้นบ้านสินค้าชุมชนสินค้า โอท็อป เนี่ยจะขึ้นมาสามารถขายบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือเรากำลังจะวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงไม่ซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเนี่ยมันสามารถช่วยลดต้นทุนเรื่องของการเดินทางค่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดเรื่องของหน้าร้านไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าช่องทางการจำหน่ายมากถ้าเกิดต้องเข้าร้านสะดวกซื้อหรือ
ค่ะ อืม
discount store นะครับ
ค่ะ
มันสามารถที่จะทุ่นเวลาอะไรได้เยอะมากทำไมมันเกิดในเมืองไทยไม่ได้สักทีนะครับ
อืม
เราก็เลยทำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Banana Click ขึ้นมาเพื่อที่จะหาสาเหตุแล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยครับ
ค่ะ เว็บไซต์ banana click dot com เนี่ยเป็นเว็บไซต์ e-commerce มีข้อมูลอะไรบ้างอยู่ในเว็บไซต์คะ
ข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็ค้นพบว่าส่วนหนึ่งที่สินค้าชุมชนหรือสินค้า โอท็อป เนี่ยขายขายค่อนข้างยากผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือว่าตัววิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของคนใช้อินเทอร์เน็ตกับสินค้าชุมชนซึ่งปกติแล้วแล้วเรามองเป็นเรื่องของของฝากของขวัญที่ต้องไปซื้อถึงแหล่งท่องเที่ยวอะไรทำนองอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องมานั่งปรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
look ใหม่จะเห็นได้ว่าสินค้าที่ขายดีบนอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จะเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ใช่
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตัว Product สินค้าเนี่ยให้มันมีความแตกต่างหรือพิเศษจากสินค้าที่เขาสามารถหาซื้อได้จากช่องทางปกติทั่วไป
อืม
เพราะฉะนั้นการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับคนไทยเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันต้องเริ่มตั้งแต่การเริ่มคิดสินค้าก่อนนะครับว่าจะต้องผลิตสินค้าอย่างไรให้ตรงกับวิถีชีวิตของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะเรามีช่องทางเดียวที่จะจำหน่ายกับเขาก็คือเขาต้องเล่นอินเทอร์เน็ตเป็น
อ๋อ ค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือกล้วย
นะครับ
โจทย์เป็นกล้วยเนี่ย แล้วพอมาคลิกกับไลฟ์สไตล์คนเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็เลยกลายเป็น
ครับ
Banana Click ก็มี รูปร่างนี้เป็นแพคเกจจิ้งที่เอามาให้ดูด้วยคิดแพคเกจจิ้งแบบนี้ในการมาคลิกกับไลฟ์สไตล์คนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเอากล้วยตากที่เคยเห็นในท้องตลาดอยู่นะครับ คือเอา
ค่ะ
ยี่สิบ ลูกมาใส่แพ็คเดียวกองเป็นตับอยู่อย่างนี้นะครับเวลาเปิดฝาแล้วทานไม่หมด
อืม
อากาศความชื้นหรือว่าฝุ่นผงเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะทำให้กล้วยที่เหลือไม่รับ ไม่น่ารับประทาน เพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
Banana Click จึงออกแบบ นอกจากออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ย
อืม
เรายังทำตัวแพคเกจจิ้งข้างในเนี่ยนะครับ ให้เป็น individual ก็คือสามารถที่จะฉีกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดปัญหาของกล้วยตากแบบเดิมก็คือเลอะมือต้องหาน้ำต้องหาอะไรเช็ด
อ๋อ
เราก็ทำปรับให้เป็นซองฟอยล์ดูทันสมัย
ค่ะ
สามารถฉีกซองฟอยล์จับที่เปลือกซองฟอยล์ได้ครับ
อ๋อ ก็คือ Product
ไม่เลอะมือด้วยครับ
หมายถึงว่าสินค้าเองเนี่ยเราก็ต้องดีไซน์ด้วยเออให้ดูทันสมัยแล้วก็มีจุดขายแล้วก็เหมาะเราก็ต้องเหมือนกับศึกษาสินค้าได้มาก่อนแล้วด้วยว่ามันจะมีข้อดีจุดด้อยหรือว่าจุดได้เปรียบยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่ง
อืม
และนี่คือเหตุผลที่ว่าเขาทำไมต้องเลือกซื้อสินค้าของเราบนช่องทางอินเทอร์เน็ตครับ
ค่ะ เอ่อค่ะทีนี้เนี่ยข้อมูลพอเรามีสินค้าที่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยการนำเสนอบนเว็บไซต์นี่จะมีเทคนิคยังไงให้คนที่เข้ามาในเว็บไซต์ banana click dot com เนี่ยรู้ว่าสินค้าเราดีขนาดนี้
ปัญหาส่วนใหญ่ของการทำเว็บไซต์ออนไลน์ถึงแม้ว่าคุณจะลดต้นทุนสินค้าลดค่าพนักงานขายลดสต็อกสินค้าได้ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการจะประชาสัมพันธ์อย่างไรให้คนรู้จักเว็บไซต์อันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้การประชาสัมพันธ์เนี่ยคนเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องมีเนื้อหาที่สอดคล้องหรือตรงกับความต้องการของเขาเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะแบบว่าทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อขายสินค้าอย่างเดียวเนี่ยเราก็ควรจะให้อาหารสมองเขาด้วยนะครับก็คือเราก็ต้องเขียนตั้งแต่กระบวนการผลิตขึ้นมาเลยว่ากว่า
ค่ะ อืม
Banana Click เนี่ยกว่าจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ตั้งแต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งผมก็จะเล่าตั้งแต่การเข้าไปปรึกษาของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
การขอคำแนะนำของบริษัทอุตสาหกรรมขนมไทย
ค่ะ
เรานำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเหมือนกับการประชุมนะครับ เราไปหาลูกค้าแต่ละครั้งแต่ละรายมีปัญหาอะไรเราก็มาโพสต์บอกบนอินเทอร์เน็ต เพื่อที่ว่าจะให้คนเนี่ยที่สามารถอยากจะทำเว็บไซต์
ค่ะ
อยากจะทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบางครั้งได้สามารถดูตามแนวทางเหล่านี้ต่อไปได้
อืม
แม้กระทั่งโรงพิมพ์ที่ทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยจริงๆผมก็ให้เบอร์อีเมลติดต่อไว้
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะโทรไปสอบถามเช็คราคาตรวจสอบกันได้นะครับเอาอย่างนั้นเลยครับเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลย
อืม ค่ะ
ผมมองว่าเอส
เออ
เอ็ม อี มีข้อจำกัดเรื่องทุนแล้วก็งบประมาณ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกหาทางลัดเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
ค่ะ อืม
ตัวเว็บไซต์ Banana Click จึงเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่เขาถ้าเกิดอยากทำ e-commerce เนี่ยเขาต้องเข้าไปศึกษาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
จะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาด
อืม
เพราะจริงๆแล้วตัว
อืม
Banana Click เองเนี่ยเราเห็นข้อผิดพลาดหลายๆจุดเหมือนกัน โดยเฉพาะจุดหนึ่งก็คือเรื่องของช่องทางการจำหน่าย
ค่ะ อืม
ถ้าสำหรับจะขายคนไทยแล้วเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจเรื่องการจ่ายผ่านบัตร credit card บนออนไลน์อยู่เหมือนกัน
เออ ใช่เพราะเราก็กลัวว่าบัตรของเราเนี่ยจะปลอดภัยแค่ไหนในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับบัตรลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราในเว็บไซต์เนี่ยเราจะให้ความรู้ด้วย หนึ่ง เราก็จะคือจะโชว์กระบวนการว่าหลังจากที่คุณให้ใส่หมายเลขบัตรเครดิตแล้วเนี่ยข้อมูลจะถูกส่งไปธนาคารถูกส่งให้ผู้ขายอย่างไรนะครับทำเป็นแผนผังชาร์ตให้เขาเข้าใจง่าย
อืม ค่ะ
ตัวอันที่สองเนี่ยเราก็จะบอกด้วยว่าคำแนะนำในการสั่งซื้อสินค้า นั่นก็คือว่ากรณีที่เกิดเราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตไปแล้วไม่ได้สินค้าเนี่ยนะครับคุณจะมีวิธีป้องกันหรือว่าจะ
อืม
ให้ธนาคารเนี่ยรับผิดชอบในส่วนไหนได้บ้างนะครับลูกค้าก็จะมีความเข้าใจ
ค่ะ
จากนั้นมาถึงช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ
อืม
มีบางรายที่เราจะต้องนัดส่งของกันข้างนอกเลยนะครับคือเหมือนยื่นหมูยื่นแมวเขาก็ไม่ไว้ใจเราเราก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเหมือนกันนะครับแต่คนโกงกล้วยผ่านอินเทอร์เน็ตยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะครับก็ประมาณร้อยจะมีสักหนึ่งหรือสองรายก็ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นก็เป็นความผิดพลาดที่เราอาจจะเป็นลักษณะส่งไปถึงมือเขาก็ได้อะไรไม่ถึงมือเขานะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ผมก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังมีโครงการที่ปลาย ปลายเดือนนี้นะครับจะสร้างเป็นโรงเรียนนะครับสอนผู้ผู้ประกอบการนะครับทำเป็นโรงเรียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นจุดกระจายสินค้าตรงกลางเมืองนะครับใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เอาปัญหาที่เกิดจากการทำเว็บไซต์เนี่ยนะครับมาค่อยๆแก้ทีละจุดทีละเปราะแต่ที่ผิดคาดก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าคนไทยจะไม่ซื้อของโดยใช้ผ่านบัตรเครดิตเลยนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเป็น
อืม อืม ค่ะ
มีคนจากจังหวัดเชียงใหม่สุราษฎร์หนองคายเนี่ยก็ซื้อ
ก็เข้ามาซื้อ
ซื้อ ซื้อเป็นช่วงเป็นเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มแรกๆนอกเหนือจากคนกรุงเทพด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
ครับ
ถามถึงเรื่องของการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะ นอกจากเมื่อกี้คุยกันเรื่องข้อมูลของสินค้าที่ต้องอยู่ในเว็บไซต์แล้วเนี่ย ต้องมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่า target ของเราถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จำเป็นต้องมีเหมือนกัน
อย่างนี้ครับเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราเจาะตลาดต่างประเทศแต่ Banana Click เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมอย่างที่เรียนให้ทราบว่าผมกำลังวิเคราะห์ว่าทำไมคนไทยไม่ซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแต่มีอยู่บางช่วงเหมือนกันที่เรากลัวเหมือนกันว่าคนไทยจะไม่ซื้อของเลยมันจะทำให้ธุรกิจไปไม่รอด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เอาตัว Banana Click เนี่ยนะครับทำเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษทั้งหมด
อะฮะ
แล้วเราก็ไปโพสต์ในเว็บไซต์ที่เรียกว่าเป็น portal site ที่เรียกว่า Alibaba นะครับก็ปรากฏว่ามีออเดอร์มาเหมือนกันแต่ในตัวเว็บไซต์
ค่ะ อา
Banana Click เองเนี่ยเป็นแค่ข้อมูลว่าเวลาคุณจะหาตลาดต่างประเทศเนี่ยคุณทำแบบไหนเท่านั้นเองครับ
อืมค่ะ
ก็มีจากอินโดนีเซียมีจากสวีเดนมีจากนอร์เวย์มาเยอะมากแต่เราก็ไม่สามารถส่งได้เราก็เอารายละเอียดลงนั้นเนี่ยให้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของโรงงานเข้าไปนะครับ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าอีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่สมมติว่าใครต้องการจะขยายตลาดออนไลน์ไปยังต่างประเทศเนี่ย อาจจะมีข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษให้เข้าใจด้วย ก็จะเป็นช่องทางในการขยายไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยพอเป็น
ผมเสริมนิดนึงเรื่องตลาดต่างประเทศนะครับจริงๆการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับตลาดต่างประเทศมากทีเดียวนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นภาษาไทยนะครับแต่ผมก็สังเกตในสถิตินะครับก็พบว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศก็เห็นว่าคนไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไงเป็นข้อมูลภาษาไทยแต่อ่านจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ไอ พี address แล้วเนี่ย
อืม
มาจากสวีเดนมาจากญี่ปุ่นเนี่ยแฟนประจำแฟนพันธุ์แท้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอมีคนเข้ามาดูในเว็บไซต์แล้วต้องการสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ย ระบบการจัดการในด้านของหน้าร้านหลังร้านนี่ค่ะ รูปแบบขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อง่ายมากครับคือหลังจากที่เราทำแต่เราต้องมีความรู้ก่อนนะครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องการรับส่งอีเมลเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากเราใส่ข้อมูลที่คิดว่าสมบูรณ์เข้าไปแล้วนะส่วนหนึ่งประชาสัมพันธ์
ค่ะ
พี อาร์ ให้กลุ่มเป้าหมายรู้จักแล้วเนี่ยนะครับจะต้องหมั่นตรวจสอบอีเมลของเรานะครับเพราะ
ค่ะ อืม
ข้อมูลเนี่ยด่านแรกที่ลูกค้าจะ contact หรือติดต่อเข้ามาเนี่ยมักจะเป็นอีเมลนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองอีเมลเหมือนตู้จดหมายนะครับเรามีตู้จดหมายที่หน้าบ้านเนี่ยเราก็ต้องคอยหมั่นมาตรวจสอบนะครับมีผู้ประกอบการหลายรายตอนทำบริษัทอยู่เนี่ยนะครับพบว่าเขาบ่นว่าไม่ค่อยมีออเดอร์ไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยเราก็ขออีเมลเข้ามาตรวจสอบก็ปรากฏว่าเขาจำ password ไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่พอเรา gen password ขึ้นใหม่ๆก็พบว่ามีออเดอร์มากมายเลยนะครับที่พยายามติดต่อหาเขาแต่เขาไม่ได้ติดต่อกลับไปด้วยนี่ก็เป็นความผิดพลาดแบบง่ายแล้วมองมองข้ามรายละเอียดสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นเมื่อเราดูว่าข้อมูลจากที่ลูกค้าส่งเข้ามานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองประเด็นด้วยกัน
อืม
ประเด็นแรกก็จะเป็นคำถามซะก่อนนะครับอย่างเช่นการส่งสินค้าไปต่างประเทศอย่างเช่นชิคาโกเขาก็จะมาอีเมลถามเราว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับเราก็ไปคุยไป
ค่ะ อืม
เอฟ โอ บี จะมีประกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรายละเอียดเราก็ตอบไปอันที่สองก็จะเป็นลักษณะออเดอร์ที่ทำทำคำสั่งซื้อผ่านระบบบัตร
ค่ะ
credit card มาเลยนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นคำถามเนี่ยเราก็สามารถตอบผ่านอีเมลเขาโดย reply ตอบไปนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นออเดอร์เนี่ยเราต้องดูซะก่อนว่าจำนวนสินค้าที่เขาสั่งกับกำลังผลิตของเราสต็อกของเราณเวลานั้นเนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่าซึ่งตอนที่ทำมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องสต็อกขาดตลอดนะครับต้องผัดผ่อนลูกค้าบางทีผมก็รู้สึกผิดนิดๆนะครับสั่งกล้วยแล้วต้องบอกขอสอง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สองอาทิตย์ส่งให้อะไรเงี้ย
คือจริงๆก็ต้องดูกำลังของเราด้วยกับปริมาณการสั่งซื้อ
ใช่ครับใช่ครับแต่ทีนี้ปัญหาคือกล้วยเนี่ยเราจะทำให้แตกต่างก็คือ
ค่ะ
made to order เลยนะครับ
ค่ะ
พอออเดอร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปมองว่าสามารถผลิตได้ไหมนะครับ
อืม
ทีนี้จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดออเดอร์ในส่วนที่เราสามารถผลิตได้ตรงตามกำหนดที่เขาต้องการให้ส่งมีเหมือนกันนะครับว่าลูกค้าต้องการเวลานั้นเวลานี้เนี่ยเราต้องทำให้เขาให้ได้เหมือนกันนะครับถ้าตรงตามกำหนดที่เวลาที่เขาให้ส่งปุ๊บเนี่ยเรา
ค่ะ อืม อืม
reply ตอบไปเขาสักครั้งหนึ่งก่อนว่าเราได้รับออเดอร์แล้วนะได้รับอีเมลของท่านแล้วนะจะดำเนินการจัดส่งให้ตามวันเวลาดังกล่าวนี้เพื่อให้ลูกค้าจะสบายใจจากนั้นเราก็จะไปดูระบบหลังร้านของเรานะครับซึ่งก็ต่ออินเทอร์เน็ตเหมือนกันตัวระบบหลังร้านเนี่ยนอกจากจะมีออเดอร์ของลูกค้าแล้วเนี่ยยังมีที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Approval Code หรือรหัสที่ธนาคารอนุมัติ
ค่ะ
ธนาคารอนุมัติรหัสหมายความว่าบัตรเครดิตที่ทำรายการตรงนี้เนี่ยมีวงเงินพอจ่ายชื่อและหมายเลขเนี่ยตรงกันนะครับบัตรยังไม่หมดอายุนี่คือสิ่งที่ธนาคารตรวจสอบให้เรานะครับถ้าเกิดเราขายสินค้าที่ถ้าไม่ใช่กล้วยนะครับกล้วยคงโกงน้อยแต่ถ้าเป็นสินค้าที่แปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่าย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
สินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะครับ
ค่ะ
เราสินค้าที่สั่งยอดผิดปกติมากๆทั้งที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยเราควรจะให้ธนาคารเนี่ยนะครับตรวจสอบกลับไปกับที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันได้ว่าคนทำรายการเนี่ยเป็นเจ้าของบัตรจริงๆนะครับซึ่งธนาคารตรวจสอบได้เมื่อธนาคารตรวจสอบแล้วแล้วยืนยันว่าผู้ทำรายการเนี่ยเป็นเจ้าของบัตรจริงเราก็ดำเนินการจัดส่งนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นกล้วยกล้วยตากเนี่ยผมก็จะขับรถไปไปรษณีย์ที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับแล้วก็ส่งลงทะเบียนให้เขาครับ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ก็ใช้วิธีการส่งที่ไม่ซับซ้อน
ครับกล้วยกล้วยกล้วยตากนี่ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่า Banana Click เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจบน e-commerce ก็เป็นสินค้าที่แปลกด้วย แล้วก็มีการเอามาดัดแปลงให้เข้ากับโลกยุคดิจิทัลด้วยนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนที่จะสั่งซื้อด้วยทีนี้ถามถึงภาพรวมของคนที่เริ่มสนใจแล้ว
ครับ
ฟัง Banana Click เนี่ยกล้วยยังขายบนอินเทอร์เน็ตได้เลยเนี่ย อยากให้อาจารย์สิทธิเดชแนะนำนิดนึงนะคะว่าสินค้าอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาทำการค้าออนไลน์เป็นพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้บ้าง
สินค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็คือถ้าเป็นสินค้าที่จับต้องได้ไม่ใช่โปรแกรมนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนี่ยต้องเสียค่าส่งนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าสินค้าต้องเสียค่าส่งส่วนส่วนใหญ่ที่เรามีปัญหาที่ส่งต่างประเทศก็คือว่าค่าส่งจะแพงกว่าค่าสินค้า
ค่ะ
ดังนั้นสินค้าที่ขายบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยควรจะมีน้ำหนักเบาถ้าสามารถเลือกได้นะครับจะเห็นได้ว่าสินค้าอย่างเพชรพลอยอะไรนะครับอัญมณีน้ำหนักจะเบามากแต่มีมูลค่านะครับทางจิตใจ
อืม น้ำหนักเบา ค่ะ อืม
ประเด็นก็คือว่าคุณต้องเลือกสินค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายนั่นก็คือต้องเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วถ้าโฟกัสได้นิดนึงอย่างเช่นกล้วยเนี่ยนะครับผมจะมองเรื่องของคนเล่นกอล์ฟเรื่องของพวกสปาเรื่องของพวกคนที่รักการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างเช่นกอล์ฟเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะหาหมายเลขโทรศัพท์อีเมลของสนามกอล์ฟอย่างเช่นเข้าไปเว็บไซต์
อา ค่ะ อืม
Thai Golfer อย่างเงี้ยก็ได้ database มาแล้วเราก็สามารถที่จะขายผ่านตรงนี้ไปได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
สรุปก็คือว่าจริงๆแล้วพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ผมบอกจะบอกว่าก็คือการที่จะหาสินค้าแล้วก็หากลุ่มเป้าหมายแล้วจับคู่ให้ตรงกันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ระมัดระวังเรื่องค่าขนส่งอย่าให้เกินค่าสินค้ามากผมก็ว่าอะไรก็น่าจะขายได้ครับ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ ก็มีสินค้าหลากหลายให้เราเลือก ทีนี้มาถึงเรื่องของงบประมาณบ้างนะคะ ต้องมีงบประมาณขนาดไหนถึงจะมาทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้
เรื่องของงบประมาณเนี่ยผมขอแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับเว็บไซต์เนี่ยที่ดีควรมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายส่วนแรกเนี่ยต้องเป็นเรื่องของบุคลากรก่อนนะครับจะต้องหาคนทำอย่างไรก็ได้ให้เว็บไซต์เนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวและน่าสนใจ
อืม ค่ะก็ต้องมีคนมาดูแลเว็บว่างั้นเถอะ
นะครับ ถูกครับตรวจสอบอีเมลทุกวันอย่างที่ผมว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของการสร้างเว็บไซต์นะครับการเช่า
ค่ะ
hosting ค่า
อือฮึ
ตรงส่วนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยต่ำกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆบางทีแค่หลักร้อยเนี่ยก็สามารถทำอินเทอร์เน็ตทำเว็บไซต์ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่แพงที่สุดน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องการตลาด
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบเว็บไซต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเสียเงินเรื่องประชาสัมพันธ์จะทำยังไงให้เว็บไซต์เป็นที่รู้จักมากนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยการจะลงทุนในส่วนของการตลาดเนี่ยต้องดูเรื่องของผลตอบแทนทางธุรกิจด้วยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยจะใช้งบการตลาดอย่างเช่นลงหนังสือพิมพ์ที่มีค่าโฆษณาสูงๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่เหมาะสมก็ต้องหาวิธีหากลยุทธ์ต่างๆที่จะทำยังไงให้เว็บเราเผยแพร่โดยต้นทุนต่ำที่สุดแล้วยังพอเหลือกำไรในการทำธุรกิจครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของงบประมาณที่เราต้องคำนึงถึงเหมือนกัน พอมีงบประมาณแล้วเนี่ย ขั้นตอนของการที่จะทำร้านค้าออนไลน์ อยากให้อาจารย์อธิบายทีละขั้นตอนนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะสำหรับมือใหม่
ขั้นตอนนะครับตอนแรกเนี่ยเราต้องจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการตลาดยุคใหม่เนี่ยเราเรากลับไปมองเรื่องของสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องรองคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเรามีสินค้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปหาลูกค้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยควรที่จะเลือกกลุ่มลูกค้าหาเป้าหมายซะก่อนว่าตอนนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราพอที่จะเอาสินค้าบริการนำไปเสนอเขาอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอเห็นกลุ่มเป้าหมายแล้วเราก็ค่อยกลับไปหาเรื่องของสินค้า เหมือนกันตัว Banana Click เนี่ยมองไปแล้วเหมือนผมถูกบังคับด้วยการที่จะต้องไปขายสินค้าของจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
เพื่อให้นักศึกษาที่นั่นเห็นว่าเป็นสินค้าของชุมชนเขา
อืม
เป็นสินค้าใกล้ตัวเขา
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับ กล้วยเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตเยอะที่อยากจะหาสินค้าที่แทนพวก junk food อยากกินพวกอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งเรามองข้ามไปเท่านั้นเองนะครับ
อืม
เมื่อจากนั้นเนี่ยพอหากลุ่มเป้าหมายเสร็จได้สินค้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคิดถึงเรื่องกลกลยุทธ์ว่าจะทำยังไงเนี่ยจะทำสินค้าของเราเนี่ยให้กลายเป็นความต้องการของลูกค้าให้ได้
ค่ะ อืมให้ติดตลาด
ถูกต้องครับนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราจะทำกลยุทธ์เหล่านี้ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องไปมองเรื่องของการตลาดละนะครับ
อืม
เรื่องของราคาที่ต้องเข้ามามีส่วนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสินค้าของเรามีคู่แข่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีช่องว่างเข้าไปแทรกได้หรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย โดยเฉพาะถ้าเกิดขายสินค้าให้กับผู้บริโภคคนไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ปัญหาของการขายคนไทยก็คือต้องเห็นของจับต้องสินค้าเผลอๆขอต่อรองราคารู้จักเจ้าของอีกนะครับ
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เหมือนกล้วยตากก็เหมือนกัน
อืม
การที่คนซื้อกล้วยตากก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องการความอร่อย
ค่ะ
ผมบางครั้งก็ต้องวางแผนด้วยการที่จัดบูธหรือจัดนิทรรศการนะครับ ไปขายตามชุมชนตามออฟฟิศตามสำนักงานนะครับ จัดสัมมนาให้คนเรียนรู้วิธีการถ่ายขายของผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ข้างหน้ามีขายกล้วยตากประกอบอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดเสริม
อืม
อันถัดมาก็คือต้องประเมินนะครับ สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หาจุดบกพร่องให้ได้นะครับ แล้วก็
อืม
หาแนวทางที่จะแก้ไข อ่านหนังสือบ้าง ปรึกษาผู้รู้บ้างครับ ค่อยๆทำไป แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไทยจะเอาแต่หาข้อมูลศึกษาอย่างเดียวไม่
อืมค่ะ
จะลงทุนทำเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นทำเถอะครับ ลองผิดลองถูกไป เพราะว่าสิ่งที่เรียนรู้ทฤษฎีต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
พอถึงเวลาเนี่ยนะครับ บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้
อ๋อค่ะ
ต้องไปดูเรื่องสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์บอกให้ลงมือทำนะ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะคะ
ครับ learning by doing ดีที่สุด
ค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เรื่องของการสร้างแบรนด์ให้กับสินค้า หรือว่าการจะโปรโมทสินค้าให้เป็นที่รู้จักเนี่ย ความรู้เรื่อง marketing เนี่ยมันคงจำเป็นต้องมาใช้เหมือนกัน อยากให้อาจารย์แนะนำเทคนิคเหมือนกันว่าจะทำให้แบรนด์เนี่ยติดตลาด หรือว่าการโปรโมทเนี่ยมีช่องทางไหนที่เราพอจะทำให้สินค้าเราเป็นที่รู้จักได้บ้าง
จริงๆผมยึดอยู่แนวทางเดียวนะครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ผมก็อยากได้สิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมต้องการซื้อของที่ดี ผมต้องการได้รับบริการที่ดีเนี่ย ผมต้องทำสิ่งเหล่านั้นให้กับลูกค้าเสียก่อน
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการรับประกันสินค้า ส่วนใหญ่ที่เราไปซื้อของเนี่ย เราจะพบบางร้านเนี่ยนะครับปิดป้ายด้วยซ้ำสินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนนะครับ
ค่ะ
นั่นบางครั้งเนี่ย เรายังมองว่าคนขายเนี่ยรับผิดชอบ ต่อผู้ซื้อน้อยเกินไปในความรู้สึกของผม
ค่ะ อือฮึ
นะครับดังนั้นก่อนที่ผมจะสร้างแบรนด์หรือทำสินค้าหรือหาบริการอะไรมาขายเขาก็ดีเนี่ยผมต้องมองซะก่อนว่าผมจะต้องได้รับสิ่งเหล่านั้นที่ดีด้วยเหมือนกันเหมือนอย่างเช่นตอนที่ผมจะทำอพาร์ตเมนต์นะครับ
อืม ค่ะ
ผมผมต้องอยู่เองทุกห้องแล้วก็ดูเลยว่าความสะดวกสบายที่เราจะได้รับตรงนั้นเนี่ยดีพอหรือยังถ้าไม่ดีปรับปรุงแก้ไขให้ดีซะก่อนก่อนที่จะไปเสนอขายลูกค้า
ค่ะ อืม
คือเราเห็นสิ่งที่บกพร่องแล้วเราแก้ไขเนี่ยดีกว่าที่ลูกค้าเนี่ยบางครั้งไปพบจุดบกพร่อง เพราะบางครั้งเขาไม่ได้มาบอกเรานะครับแต่เขาจะไปบอกลูกค้าคนอื่นของเราแต่จะทำให้ช่องทางการตลาดที่เราคิดว่าออกแบบไว้ดีแล้วทำไว้ดีแล้วทั้งหมดเนี่ยงบประมาณสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เสียเปล่า
ค่ะ ก็คือการใส่ใจ ทำการบ้าน แล้วก็มีจิตใจบริการด้วย
ผมอยากพูดเรื่องเอาใจเขามาใส่ใส่ใจเราดีที่สุดครับ
ค่ะอืม
ครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมผมจะสอนผู้ประกอบการตลอดเวลาเวลาที่ไปสอนอีคอมเมิร์ซที่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมองเรื่องคุณธรรมมองเรื่องจริยธรรม
อืม
คือว่าเวลาที่เราได้รับผลจากการที่คนขายทำอย่างนั้นกับเราเนี่ยเราพอใจไหมถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็อย่าไปทำสิ่งเหล่านั้นกับลูกค้าของเราครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ที่อาจารย์เล่าประสบการณ์มาเนี่ยก็เรียกว่าได้ความรู้จากอาจารย์หลายอย่างนะคะ แต่ว่าอยากจะขอถามเรื่องเทคนิคเฉพาะตัวของอาจารย์ในการทำอีคอมเมิร์ซเนี่ย มีเทคนิคอะไรที่พอจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้บ้างไหมคะ
เทคนิคอีคอมเมิร์ซเนี่ยจริงๆว่าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็ไม่ใช่ความลับอะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือว่าเราอย่าท้อถอยนะครับอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงเวลาที่เราทำร้านค้า
อืม
แล้ว ยังมี feedback ที่กลับมาน้อยแต่เราต้องหมั่นนะครับสมมุติว่าเราต้องผม
ค่ะ อ๋อ
ทำ Banana Click เนี่ยกว่าที่จะเกิดเติบโตขึ้นมาเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
สามสี่ เดือนเหมือนกันนะครับแต่แต่ละอย่างที่ผมทำไปเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
ลูกค้าติดต่อกลับมาเนี่ย เพราะอะไร
อืม
ทุกครั้งเราจะถามรู้จักจากเว็บไซต์เราได้เพราะอะไรนะครับก่อนที่จะไปดำเนินการเรื่องต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยผมจะมีการเก็บซอสเก็บข้อมูลเหล่านี้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยอย่าท้อแล้วก็หมั่นแก้ไขปัญหาบางครั้งลูกค้าต่อว่าเยอะๆบางคนก็ไม่ทำละเลิกทำละหรือบางครั้งไม่มีลูกค้าติดต่อกลับมาก็เลิกทำละเลิกท้อละ
ค่ะ ค่ะ อืม เออ ถอดใจ
เราพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นที่มาทำกับผม สามพัน กว่ารายแล้วเหลือจริงๆเนี่ยประมาณสัก สามสี่ กว่าร้อยราย
อืม
คนเหล่านี้เนี่ยผมเคยอีเมลไปถามข้อมูลเขาเคล็ดลับเขาเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็ตอบผมมาแค่สามประโยค
อืม
อดทนขยันแค่นั้นเองครับ
อดทนขยันอืม
ครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
เป็นเป็นสูตรลับสู่ความสำเร็จเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์มีประสบการณ์ด้านอีคอมเมิร์ซมานานเนี่ย อยากจะให้พูดถึงเรื่องของอุปสรรคสำคัญสำหรับผู้ประกอบการทั้งมือใหม่หรือว่ามืออาชีพจริงๆ ที่จะเข้าสู่ตลาดของอีคอมเมิร์ซจริงๆเนี่ยนะคะ ว่าเขาควรจะมีข้อระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างอะค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงยังตกกับผู้ขายอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยการมีที่ความเสี่ยงอย่างเช่นการที่มีส่งของไปแล้วไม่ได้รับเงินบ้างนะครับทีนี้เนี่ยผู้ขายจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้แล้วก็หาวิธีแนวทางป้องกันซึ่งก็มีหลายวิธีการด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำนองเดียวกันเนี่ยอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างร้านค้าออนไลน์ที่ง่ายมาก
อืม
นะครับมันไม่เหมือนกับการที่คุณหาทำเลดีๆในย่านชุมชนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มหายากแล้วก็มีราคาสูงขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่สร้างร้านค้าง่ายเนี่ยคู่แข่งเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ ประเด็นปัญหาก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเกิดจากการที่รู้จักลูกค้ารู้จักหาของเหมือนเทรดเดอร์
อืม
ลงทุนก็น้อยนะครับ การที่ลูกค้าทำเว็บไซต์แล้วประสบความสำเร็จหมายถึงลูกค้าที่มาเช่า hosting กับผมแล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ทำให้ข่าวดีที่อีคอมเมิร์ซไทยออกไปเนี่ยน้อยลงไปเหมือนกัน
ค่ะ อืม
จะมีแต่ข่าวร้ายทำไปแล้วก็ขายไม่ได้บ้างถูกโกงบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะพวกนั้นก็คือไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม
ซึ่งผมก็ยังมองว่าเป็นปัญหาเหมือนครั้งหนึ่งที่ปลาทูออนไลน์ค่อนข้างดังมาก นั่นก็เป็นลูกค้าของเรารายหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ผมบอกเขาตลอดเวลาก็คือเรื่องของการรักษาคุณภาพด้วยเหมือนกันนะครับ หนึ่งก็คือ คุณทำเว็บไซต์ให้ดีลูกค้าติดลูกค้าใช้บริการแล้วเนี่ยต้องรักษาคุณภาพสินค้ารักษาบริการให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคใหญ่ก็คือว่าพอลูกค้าติด คนขายมักจะมีอะไรก็ให้ลูกค้าไปกะว่าเอาให้ทันเวลาอย่างเดียวไม่ไม่ได้ดูแลรักษาคุณภาพ
อืม ค่ะ
แบบนั้นแล้วก็มองว่าเดี๋ยวไปทำเว็บไซต์ใหม่ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเป็นเครดิตเป็นชื่อเสียงของเราเหมือนกัน ควรหมั่นรักษาไว้นะครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อ ข้อสังเกตแล้วก็ข้อควรระมัดระวังเหมือนกันสำหรับการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยได้รับประโยชน์จากอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับเรื่องของการทำอีคอมเมิร์ซสำหรับใครที่สนใจทั่วไป อาจารย์ก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะว่าเคล็ดลับนี่ง่ายมากเลยก็แค่ลงมือทำแล้วก็ขยันอดทนใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะว่าสำหรับคนที่สนใจเนี่ยจะต้องระมัดระวังหรือว่าเตรียมตัวเตรียมใจยังไงเป็นพิเศษไหมคะกับสำหรับสนามนี้
ครับ อ๋อเตรียมใจอันแรกนี่ก็คือเตรียมเตรียมใจได้เลยครับ ถ้าคุณขายดีคุณมีคู่แข่งแน่นอน
ค่ะ
นะครับ ปัญหาประเด็นนี้ แต่ผมอยากจะจะเป็นกำลังใจให้นะครับ เหมือน Banana Creek เองก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายรายนะครับที่เกินกำลังจะเดินโมเดลนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คือเราก็ขอให้นึกซะว่าสินค้าเราดีนะครับบริการเราดี
ค่ะ
จึงอยากจะมีคน Copy เลียนแบบนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เป็นผู้นำในกลุ่มสินค้าอื่นๆ ผมว่ามันมองเป็นความภูมิใจมากกว่า
ค่ะ
ส่วนคน Copy หรือคนเลียนแบบปุ๊บเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยผมมองส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาก็ยังขาดเรื่องความภูมิใจอยู่เหมือนกัน
อืม
อยากให้คนไทยรู้จักคิดนะครับ อยากให้คนไทยรู้จักที่ว่าเมื่อไหร่เราดูแบบเขาได้
ค่ะ
แต่ทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าดีกว่าประเทศจะได้ก้าวหน้าครับ
ค่ะ อืม เอาล่ะค่ะ ก็ได้รับความรู้แล้วก็ข้อคิดแล้วก็เรียกว่าอาจารย์มาช่วยจุดประกายนะคะ ให้กับสำหรับคนที่ต้องการจะทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อีคอมเมิร์ซ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ที่จะทำได้ติดตามรายการของเราแบบนี้ค่ะ ง่ายๆขายบนเน็ต จะมีทั้งขั้นตอนเคล็ดลับเทคนิควิธีการต่างๆมากมายเลยนะคะ ทำให้เรื่องการค้าขายบนโลกอินเทอร์เน็ตนี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สิทธิเดชเป็นอย่างสูงนะคะ ให้เกียรติกับรายการเราแล้วก็ให้ความรู้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับรายการง่ายๆขายบนเน็ตนะคะ วันนี้อาจารย์สิทธิเดช ลิมัคคเดช ดิฉันปวีณามัยบ่ายคล้อย พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ